เชฟกระแตครับแท็กซิ่งคืออะไรครับ
แท็กซิ่งคืออะไรใช่ไหมคะ หลาย ๆ คนติดปัญหาแท็กซิ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ นะคะ ว่าแท็กซิ่งคืออะไรนะคะ แท็กซิ่งก็คือการยื่นขอสินเชื่อนะคะ ผ่านธนาคารนะคะ หรือว่าสถาบันการเงินต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อใหญ่นะคะ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์นะคะ หรือสินเชื่อมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นสินเชื่อเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนโทรศัพท์นะคะ ผ่อนบัตรเครดิต หรือว่าจะเป็นบัตรกดเงินสดนะคะต่างๆนะคะ หรือว่าการยื่นขอสินเชื่อออนไลน์นะคะ อันนี้ก็ติดแท็กซิ่งได้นะคะ ลูกค้า ซึ่งการยื่นขอ 1 ครั้งเท่ากับลูกค้าติดแท็ก 1 ครั้งนะคะ
แล้วติดแท็กซิ่งออกรถได้ไหมครับ
ติดแท็กซิ่งสามารถออกรถได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าอยากออกง่ายๆ แนะนำไม่ควรเกิน 2 ครั้งภายใน 1 เดือนค่ะลูกค้า
แล้วถ้ามีครั้งที่3ล่ะครับ
ถ้ามีครั้งที่ 3 นะคะ ลูกค้า ครั้งที่ 3 ออกได้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าลูกค้าเพิ่มเงินดาวน์เข้ามาซะหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าอาจจะจัดได้ไม่เต็มแล้วนะคะ
แล้วถ้ามีครั้งที่4ล่ะครับ
ครั้งที่ 4 ถ้ามีครั้งที่ 4 นี่ไม่ควรนะคะ ลูกค้า แต่ว่าขอดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ติดอะไรมานะคะ อยู่ที่เจตนาของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วถ้าติดครั้งที่5ล่ะครับ
ครั้งที่ 5 นี่ยิ่งไม่ควรนะคะ ลูกค้า ถ้าติดครั้งที่ 5 นะคะ ขอปรึกษาพูดคุยนะคะ เรื่องรายละเอียดลูกค้าก่อนนะคะ เรียกว่าปรึกษาแบบว่าติวเข้มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพรายได้ของลูกค้านะคะ แล้วก็สอบถามก่อนว่าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 นะคะ ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขปัญหาแล้วก็หาทางออกร่วมกันค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะหรืออยากปรึกษาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทักเข้ามาได้เลยที่เพจ Omakase Car นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะลูกค้า ทางเรามีไฟแนนซ์หลากหลายนะคะ คอยให้บริการทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้า อย่าลืมนะคะ เรื่องรถมือสองไว้ใจ Omakase Car รถดีมีประวัติเช็คได้ค่ะ